25 กรกฎาคม 66 นะครับ จะเป็นการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับลำเพลินออนไลน์ นางฟ้าหน้าฮ้านออนทัวร์กทม ที่หมอชิต 2 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับจะมาพูดคุยเรื่องที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องก็มีข่าวว่านะครับ มีการจะติดป้าย ห้ามถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายคลิปบางครั้งนะครับ บางครั้งก็เพื่อความเหมาะสม บางอย่างก็เพื่อความเหมาะสมนะพี่น้อง เพราะว่ามีก่อนหน้านี้เพิ่นบอกว่ามียูทูบเบอร์ไปถ่ายไปไลฟ์สดก่อนจะเข้ามา แล้วก็ก่อนจะเข้ามาในพื้นที่ก็ไลฟ์สดนะครับ ซึ่งมันต้องขออนุญาตก่อนเนาะ เพราะว่าการไลฟ์สดหรือว่าการทำคลิปนี่มันออนไลน์ไปทั่วโลกนะ ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเพิ่นก่อน หรือว่าขออนุญาตผู้ที่เพิ่นดูแลก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ส่วน <coughs> เรื่องที่เพิ่นว่านี่ก็คือนะครับ ห้ามถ่ายนะครับ ห้ามถ่ายก่อนได้รับการอนุญาต หรือว่าห้ามถ่ายรูปถ่ายคลิป หรือว่าไลฟ์สดก่อนได้รับอนุญาต ตรงนี้บ่แม่นเฉพาะ YouTube เด้อครับ ก็จะเป็นทั้งเฟซ นำ ทั้งเพจ ทั้ง TikTok นำแน่นะครับเนาะ บางครั้งมันก็ไม่เหมาะสมอีหลีล่ะนะครับ มันอาจจะมีภาพออกไป บางครั้งภาพอาจจะไม่น่าดูจังซี่เนาะครับเนาะ ก็บัดนี้ก็นอกจากเรื่องถ่ายภาพนะครับ จะมาแจ้งข่าวนะครับ แจ้งข่าวเกี่ยวกับคิวงานการแสดงในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ก็จะไปแสดงอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ที่ร้านเฟรนเฟสนะครับ สะพาน 4 บ่อวิน ปลวกแดงระยองเนาะ มื้อนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นมาบตาพุดระยองนะครับ วันที่ 25 นี่ครับ บางคนบ่เห็นว่าเพิ่นวางไว้เพื่ออิหยังจังซี่นะ ก็พ่อชลก็ไปดูแล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เพิ่งจะโพสต์มาให้เห็นนะครับ วันที่ 25 กรกฎาคม 66 นะครับ จะเป็นการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ ลำเพลินออนไลน์ นางฟ้าหน้าฮ้านออนทัวร์กทม ที่หมอชิต 2 นะครับ ก็จะมีศิลปินมากมายนะครับ นำโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง แล้วก็ปอมแปมเพชรบ้านแพงเนาะ บัตรราคา 100 บาทนะครับ ในกลุ่มปิดก็น่าจะเป็นเงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเนาะ ก็ผู้ใดอยากเบิ่งหรืออยากสนับสนุนในกลุ่มปิดก็ไปเข้ากลุ่มออนไลน์ได้เลยนะครับเนาะ บัตรแค่ 100 บาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ พ่อชลก็มาแจ้งข่าวในวันที่ 25 เนาะครับเนาะ กลุ่มปิดลำเพลินออนไลน์นะครับ <coughs> ที่กทม หมอชิต 2 เนาะนะครับ บัตรราคา 100 บาท ก็แจ้งข่าวสั้นๆ แค่เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง คลิปนี้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมคลิปของพ่อชลคนเขมราฐนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ